ข้าวเกรียบเนี่ยเป็นอาหารที่ทานเล่นได้ทุกเพศทุกวัย เราก็จะต้องมีการเสริมโภชนาการในข้าวเกรียบด้วย
ครับผม
นะคะดังนั้นเราก็เลยนำผำนะคะมาเพิ่มเติมเป็นส่วนประกอบของความหลากหลายในข้าวเกรียบค่ะผำก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน วิตามินกรดอะมิโนแร่ธาตุแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรศาสตร์นำไทยกับผมเจษฎามณีรัตน์นะครับก่อนหน้านี้จำได้ไหมฮะเรานำเสนอเรื่องราวของไข่ผำไปหรือว่าผำเนี่ยแหละครับที่อยู่ตามหนองบึงแบบนี้นะฮะจนกระทั่งหลายคนบอกว่าโอ้โหเห็นมาแบบนานมากปัจจุบันนี้กลายมาเป็นอาหารแห่งอนาคตหรือว่า superfood ด้วยการที่แบบว่ามีโปรตีนสูงนะครับเราได้นำเสนอเรื่องของการเลี้ยงไปแล้วเรียบร้อยบางคนก็ทราบว่านำไปทำได้หลายอย่างแกงเอยต้มจืดเอยนะฮะเอาไปผัดเอาไปกับไข่จงไข่เจียวแบบนี้แต่คุณผู้ชมหลายท่านถามมาว่าเอ้าแล้วแบบนี้เอาไปแปรรูปอย่างอื่นได้หรือเปล่าวันนี้เอาใจคุณผู้ชมเลยฮะเดี๋ยวมาถามกันหน่อยว่าจะนำไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างครับตอนนี้อยู่กับคุณภาวินีจำปาคำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเอาจริงๆนะผำมาแรงมากนะฮะ ช่วงก่อนหน้านี้พาไปเลี้ยงผำแต่ว่าเลี้ยงผำแบบอินทรีย์
ค่ะ ค่ะ
แต่เราเอาผำแบบอินทรีย์ตอนนั้นมาต่อยอดอีกแล้วทำไมผำต้องจับมาอยู่ในเมนูนี้และเมนูนี้คืออะไรครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูข้าวเกรียบผำค่ะด้วยความที่ตอนนี้กระแสของผำค่อนข้างมาแรง
ครับ
นะคะแล้วก็ผำก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนวิตามินกรดอะมิโนแร่ธาตุแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
ค่ะก็นอกจากนี้แล้วนะคะข้าวเกรียบเนี่ยเป็นอาหารที่ทานเล่นได้ทุกเพศทุกวัย
อ๋อใช่
ถูกไหมคะแล้วก็จะมีส่วนผสมอื่นๆนะคะเช่นเนื้อสัตว์
ครับ
ผักหรือผลไม้อื่นๆที่เราคุ้นชินก็อย่างเช่นข้าวเกรียบฟักทองข้าวเกรียบกุ้งข้าวเกรียบปลาข้าวเกรียบเห็ดอะไรประมาณนี้ค่ะนอกจากที่ข้าวเกรียบจะทานเล่นได้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการเสริมโภชนาการในข้าวเกรียบด้วย
ฮะ ครับผม ครับผม
นะคะดังนั้นเราก็เลยนำผำนะคะมาเพิ่มเติมเป็นส่วนประกอบของความหลากหลายในข้าวเกรียบค่ะก็จะเป็นทางเลือกให้ผู้บริโภคได้อีกหนึ่งทาง
ครับนี่ฮะย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะอันนี้คือผำอินทรีย์ที่เราเลี้ยงอยู่ในอ่าง
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในกระมังเอาจริงๆนี่ผำที่อยู่ตาม
ค่ะ
พื้นที่หนองนาทั่วไปอะไรได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช้ได้หมดเลยค่ะแต่ว่าขั้นตอนการที่จะนำผำมาใช้เนี่ยจะต้องล้างทำความสะอาดให้ดีค่ะ
ที่เราทราบกันนะครับว่าผำเนี่ยเรียกว่าเป็นพืชแห่งอนาคต superfood เลยเวลาพอมาอยู่ในรูปแบบของข้าวเกรียบแบบนี้คุณค่าสารอาหารก็จะเพิ่มมากขึ้นไปด้วยนะครับแต่ทีนี้คุณผู้ชมฮะให้เวลาเตรียมปากกากระดาษให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราขึ้นข้อมูลให้ว่ามีอะไรบ้างจริงๆตัวนี้เราทำมานานหรือยังครับข้าวเกรียบผำ
ได้ค่ะ ข้าวเกรียบเนี่ยเราทำมานานแล้วแต่ว่าเราทำเป็นพืชวัตถุดิบทางการเกษตรอื่นๆอย่างที่บอกค่ะก็จะเป็นฟักทองข้าวโพด
ครับ ครับ
เป็นรสชาติต่างๆที่ลูกค้าของเราเนี่ยต้องการ
ครับ
ส่วนผำเนี่ยเราก็เพิ่งเริ่มมาทำตามกระแสของผำเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
แล้วก็ประกอบกับคณะเกษตรกำแพงแสนเนี่ยมีแปลงอินทรีย์นะคะที่เลี้ยงผำอินทรีย์นะคะแล้วก็เพิ่งมีผลผลิตเราก็เริ่มนำผลผลิตมาต่อยอดเป็นข้าวเกรียบวันนี้ค่ะ
ครับ เอาละครับเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนเตรียมเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันหน่อยครับว่าส่วนประกอบของข้าวเกรียบผำมีอะไรบ้างครับ นี่ฮะ
ค่ะ สำหรับในสูตรของเรานะคะก็จะมีเป็นแป้งมันสำปะหลังค่ะ
แป้งมันสำปะหลังตัวนี้นะฮะอันนี้ปริมาณเท่าไหร่ยังไงบ้างครับตัวนี้
ใช่ใช่ค่ะ อยู่ที่ 1,000 กรัมค่ะ
1,000 กรัม
หรือ 1 กิโลกรัม
1 กิโลกรัมนะครับอันนี้ร่อนแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ต้องร่อนก็ได้ค่ะใช่แกะมาจากถุงเลยค่ะ
ไม่ต้องร่อนก็ได้อ๋อโอเค ได้หมดเลยโอเคครับผม
ได้ค่ะ ค่ะถัดไปก็จะเป็นแป้งสาลีค่ะ
แป้งสาลี
อยู่ที่100กรัมค่ะ
100 กรัมครับผม
ค่ะจะเป็นตัวนี้นะคะค่ะถัดไปก็เป็นพระเอกของเรื่องนะคะก็คือผำนะคะเราใช้เป็นผำสดนะคะอยู่ที่300กรัมค่ะ
ฮะ นี่ อันนี้ล้างแล้ว
ใช่ค่ะล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ
แล้วก็นำไปตาก
อันนี้เราใช้เป็นผำสดค่ะ
หรือเป็นน้ำเป็นผำสดเลยนะไม่ต้องตากไม่ต้องอะไรนะฮะเห็นแบบนี้หลายคนจะสงสัยว่านี่มัทฉะหรือเปล่าไม่ใช่นะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ ค่ะ อาจจะเหมือนนะคะสีเขียวอ่า
อ๋อ อู้แต่กลิ่นเขาแบบว่า แบบหอมแบบเขียวๆอ่ะ
อ่าค่ะ
ใช่ไหมฮะซึ่ง จากแต่ละแหล่งอ่ะมันบางครั้งอาจจะมีกลิ่นที่แตกต่างเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะก็มาจากธรรมชาติของน้ำที่เราเลี้ยง
อ๋อครับผม
ว่าเป็นห้วยหนองคลองบึงหรือว่าเลี้ยงในแปลงมาตรฐานหรือว่าเป็นอ่างเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็กลิ่นที่ได้ก็จะแตกต่างกันถัดไปก็ในส่วนของเครื่องปรุงรสนะคะก็จะมีพริกไทยค่ะ
ครับ ครับ
25 กรัมค่ะ
25 กรัม
ค่ะแล้วก็จะมีเกลือ10กรัมค่ะแล้วก็น้ำตาลทราย56กรัมค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผงฟูค่ะที่ช่วยทำให้เวลาไปทอดข้าวเกรียบเนี่ยจะมีลักษณะฟูขึ้นมา
อื
ค่ะ
มครับผม
10กรัมค่ะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ
ขั้นตอนอุปกรณ์ต่างๆไม่ได้ยากเกินไป
ใช่ค่ะใช้อุปกรณ์ที่มีในครัวเรือนได้เลย
ครับผม
ค่ะ
เอาละครับทีนี้มาดูขั้นตอนกันหน่อยนะครับว่ากระบวนการเริ่มยังไงบ้างครับเอาละครับเรามาเริ่มขั้นตอนการทำข้าวเกรียบผำเริ่มจากอะไรฮะ
ค่ะขั้นแรกเราก็จะใช้แป้งมันสำปะหลังค่ะ
นี่ฮะ
อ่า
แป้งมันนะครับ 1,000 กรัม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะตามมาด้วย
ถัดไปก็จะเป็นแป้งสาลีค่ะ
แป้งสาลีตัวนี้นะครับ 100 กรัม
ค่ะ ค่ะใส่แล้วก็ผสมลงไปด้วยกันค่ะ
ครับแล้วก็คลุกเคล้ากันเลยใช่ไหมอันนี้ฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะพอคลุกเคล้าได้ที่นะคะเราก็จะใส่เป็นผำค่ะ
ครับ
อ่า
นี่ฮะผำเราเตรียมไว้
ค่ะเราก็จะ
ประมาณสัก300 กรัมนะครับในนี้นะฮะ
ค่ะ
โอเคครับใส่ผำลงไปเรียบร้อยครับ
ค่ะหลังจากนั้นก็จะเป็นส่วนผสมที่เป็นเครื่องปรุงรสนะคะก็จะเป็นน้ำตาลเกลือพริกไทยแล้วก็ผงฟูค่ะ
ครับ ผสมเข้าไปให้หมดเลยนะครับคลุกเคล้าคลุกเคล้าก็ให้เข้ากันก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะพอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะเติมน้ำร้อนค่ะ
ครับ
น้ำร้อนเนี่ยประมาณ500 ml นะคะแต่ว่าเราจะไม่ได้ใส่ทีเดียวทั้งหมดเราจะค่อยๆใส่เข้าไปแล้วก็ดูเนื้อส่วนผสมของแป้งอะค่ะว่าเหนียวดีหรือเปล่านะคะระวังจะเหลวเกินไปค่ะ
ครับ อืม ครับ น้ำร้อนนี่คือร้อนเลยนะไม่ใช่แค่น้ำอุ่นนะครับ
ใช่ค่ะเป็นน้ำเดือดเลยค่ะเราก็จะเติมลงไปค่ะ
อ๋อ ค่อยๆเติมลงไปทีละนิดก่อนนะครับ
ค่ะค่อยๆเติมลงไปค่ะแล้วก็นวดผสมนะคะให้เข้ากันค่ะไปเรื่อยๆค่ะ
นวดครับ ฮะ
หลังจากเรานวดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำมาแบ่งเป็นก้อนค่ะที่น้ำหนักประมาณ200กรัม
อืม
นะคะก็จะใช้พลาสติกแรปนะคะปั้นเป็นก้อน ก็จะนำไปนึ่งที่น้ำเดือดนะคะ ใช้เวลาประมาณ 45 นาที
ครับ
ค่ะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นก้อนที่เรานำไปนึ่งแล้วนะคะหลังจากนำไปนึ่งแล้วนะคะ
ครับ
เราก็จะนำไปเข้าตู้เย็นนะคะ ไว้ข้ามคืนหนึ่งคืนค่ะ
ตู้เย็นคือช่องธรรมดาได้เลย
ใช่ค่ะ อุณหภูมิธรรมดาค่ะ 4 องศาค่ะ
ครับผม
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำมาหั่นค่ะเป็นแผ่นนะคะ
นี่ฮะ ครับ
ตามขนาดที่เราต้องการนะคะ ความบางความหนานะคะ ขึ้นอยู่กับวิธีการหั่นแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ
ความหนานี่ถ้าเกิดแนะนำนี่หนาประมาณสักเท่าไหร่ดีฮะ
แนะนำว่าให้บางๆค่ะ
เอาบางๆที่เท่าที่ทำได้เนาะประมาณนี้เนาะ
ใช่บางเท่าที่จะทำได้ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้หลังจากที่แช่เย็นมาแล้วเราสังเกตว่าจะเห็นเป็นลักษณะของจุดเขียวๆตรงนี้ก็เป็นตัวผำใช่ไหมฮะอ๋อโอเค
ใช่ค่ะใช่ใช่ พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำข้าวเกรียบแผ่นดิบเนี่ยค่ะ
ครับ
ไปตาก
ตากก่อน
ค่ะ เพื่อลดความชื้นค่ะ
ครับอันนี้คือตากแดดเปรี้ยงๆเลยไหมหรือว่า
ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าที่บ้านของผู้ชมอะค่ะ
ครับ
จะเป็นแบบตากแดดเลย หรือว่าจะมีโรงตากพลังงานแสงอาทิตย์ หรือว่ามีตู้อบนะคะ
อืมฮะ
ก็ใช้ได้ทั้งหมด
ได้หมดเลยครับ
ค่ะสำหรับสูตรของเราก็จะใช้ตากโดยโรงพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
ครับผมอันนี้ใช้เวลาตากนานไหมครับ
ประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ
4 ชั่วโมงแต่ถ้าอยากเป็นแดดก็4
ค่ะ
ชั่วโมงเหมือนกันโดยประมาณ
ใช่ใช่ค่ะโดยประมาณ
สังเกตยังไงถึงว่าได้แล้ว
สังเกตว่ามันจะแห้งแล้วจะมีลักษณะแข็งแล้วก็เวลานั่นจะแตกง่ายค่ะ
ถ้ายังหนึบๆอยู่เนี่ยก็ต้องตากไว้ก่อน
ใช่ใช่ค่ะเราจะลดความชื้นจนได้เป็นเนื้อข้าวเกรียบที่พร้อมทอดค่ะก็จะเรียกเป็นข้าวเกรียบแผ่นดิบ
แบบนี้เลยนะครับนี่คือข้าวเกรียบพร้อมทอดแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็จะสามารถเก็บนะคะได้นานหลายเดือนเลยค่ะยังไม่ทอดนะคะแต่ถ้าเกิดทอดแล้วเนี่ยจะเก็บได้แค่
ครับ
2-3 สัปดาห์
แล้วอย่างแบบนี้เก็บต้องในตู้เย็นหรือว่าข้างนอกได้เลย
เก็บอุณหภูมิธรรมดาก็ได้ค่ะหรือเก็บในตู้เย็นก็จะยิ่งเก็บได้นานแนะนำให้เป็นซีลนะคะเป็นซีลแต่ไม่สูญญากาศนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปกดทำให้แผ่นแตกหมด
ครับผม ครับ
ค่ะ
ฮะ แล้วครับ
ถ้าเป็นแบบทอดแล้วนะคะก็จะเก็บได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะเพราะว่าจะมีในเรื่องของความหืน
ครับ
แล้วก็ความกรอบที่ลดลง
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็นิยมขายเป็นแผ่นดิบแล้วก็ไปทอดเองค่ะส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือแบบพร้อมทอดแบบพร้อมบริโภคค่ะ
อืม ครับขั้นตอนของวิธีการทอดนี่เริ่มยังไงบ้างฮะ
เราก็จะตั้งกระทะค่ะแล้วก็ใส่น้ำมันค่ะอุณหภูมิของน้ำมันอยู่ที่ประมาณ
ครับ
170-180 องศาเซลเซียส
อืม
นะคะเราจะทอดใช้เวลาประมาณ 5-10 วินาที
ครับ
ค่ะพอใส่ข้าวเกรียบลงไปนะคะดูว่าข้าวเกรียบฟูดี
อืม
นะคะแล้วก็ทอดโดนน้ำมันทั่วกันนะคะก็ตักขึ้นได้เลยแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ
ครับ บางคนอาจต้อง test ก่อนนะสักชิ้นสองชิ้นดูจะฟูขึ้นสวยหรือเปล่านะฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ ค่ะค่ะอยู่ที่ขั้นตอนการคุมไฟด้วยค่ะ
ครับผม
เพราะว่าถ้าไฟแรงเกินก็จะทำให้ไหม้แล้วก็ข้าวเกรียบเนี่ยจะไม่สวย
ครับ
ค่ะ
พอทอดเสร็จปั๊บก็ต้องขึ้นมาตั้ง
ค่ะ
เสด็จน้ำมันก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็พักให้คลายร้อนนิดนึงนะคะแล้วเราก็ใส่ถุงบรรจุภัณฑ์นะคะแล้วก็แพ็คได้เลยค่ะ
ครับ ครับผม คุณผู้ชมครับเรียบร้อยครับนี่คือข้าวเกรียบผำครับผมสดๆร้อนๆเพิ่งออกจากเตาออกเสร็จปุ๊บนี่ packing ปั๊บเลยครับผมแอบถามพี่นิดนึงฮะอย่างเราทอดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะเก็บรักษาเอาไว้ยังไงได้บ้างฮะ
ค่ะ ถ้าเป็นลักษณะข้าวเกรียบที่พร้อมทานที่ทอดแล้วนะคะเราเก็บในถุงแล้วก็ซีลแบบนี้ค่ะจะอยู่ได้2-3สัปดาห์
ครับผม
ต้องมั่นใจว่าซีลเนี่ยสนิทนะคะไม่มีลมแล้วก็อากาศเข้านะคะ ที่เก็บได้ไม่นานเพราะว่าด้วยความที่เป็นถุงโปร่งแสงนะคะก็จะมีลักษณะของกลิ่นหืนค่ะแล้วก็ความกรอบที่ลดลงค่ะอ่า
ครับ อ๋อโอเคแต่เชื่อว่าซื้อปุ๊บเนี่ยหมดปั๊บภายใน1 ชั่วโมงก็หมดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอ่า
แต่คุณผู้ชมคิดแบบนี้ไหมฮะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้มีการ พัฒนาในการแปรรูปนะครับจากนี่ฮะ ผำของธรรมชาติกลายมาเป็นข้าวเกรียบหรือว่าของว่างนะครับสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้นะครับคนที่สนใจอยากจะได้สูตรไปหรือว่าอยากจะเข้าอบรมแบบนี้เรามีอบรมบ้างไหมฮะ
มีค่ะเราก็จะมีจัดคอร์สอบรมให้นะคะไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวเป็นกลุ่มหรือว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ต้องการ
ครับ
พัฒนานะคะสูตรที่มีอยู่หรือว่าเพิ่มมูลค่าอย่างเงี้ยค่ะก็ติดต่อมาที่กลุ่มอาคารแปรรูปสินค้าเกษตรและอาหารโครงการจัดตั้งภาควิชานวัตกรรมอาหารปลอดภัยคณะเกษตรกำแพงแสนนะคะ
ครับ ครับ
ได้ที่แฟนเพจ อากิแพนฟู้ดค่ะ
นี่นะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะผำเท่านั้นนะฮะยังมีชนิดอื่นด้วย
ใช่ค่ะสามารถเป็นวัตถุดิบตัวอื่นก็ได้ค่ะที่ต้องการ
ใช่ไหมฮะ อย่างเช่นครับ
จะเป็นฟักทองข้าวโพดเผือกเห็ดนะคะหรือว่าเป็นเนื้อสัตว์ก็ได้ค่ะ
ฟักทองครับ ครับ
อ่า
คุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการแปรรูปนะครับที่เราได้มาจากผำนี่คือของธรรมชาติเลยนะฮะจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ผำถ้าเกิดเป็นแบบอินทรีย์แบบนี้ต้นทุนเนี่ยตกอยู่ที่กิโลละประมาณสัก
150 บาท
150 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดจะเป็นผำวิธีการเลี้ยงแบบทั่วไปต้นทุนอาจจะต่ำลงมาเล็กน้อย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับหรือจะเป็นผำธรรมชาติที่สามารถหาได้เองนะครับอันนั้นก็จะอยู่ที่ว่าแต่ละพื้นที่ต้นทุนก็จะไม่เท่ากัน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับข้าวเกรียบผำในวันนี้ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และก็เช่นเคยนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการเกษตรศาสตร์นำไทยนะครับก่อนจากกันไปนะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กันไว้ด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ นี่ยังกรอบอยู่แบบนี้ต้องรีบแพ็คเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่อันนี้ก็ทานได้เลยค่ะ
โอเค ก่อนจะแพ็คก็กินก่อนนะ
อ่า
กรอบมาก
ได้ไหมคะ